ส่วนพรรคส้มฮะตอนนี้ก็มีประเด็นร้อนแรงอยู่ก็คือก่อนหน้านี้มันมีเอ่อเป็นแฮชแท็กไง
ค่ะ
พรรคประชาชนพม่าจำได้ไหม
จำได้
คือถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าโอ้ยหลายๆเรื่องนี่นะ
อืม เพราะเคลื่อนไหวต่อเนื่องมากเลยเรียกร้องสิทธิ์
นะ ทำเข้าทางผลประโยชน์ของคนพม่าของแรงงานต่างด้าว
แรงงาน ค่ะ
สารพัดเรื่องไปอภิปรายในสภาเรียกร้องสิทธิประโยชน์เรื่องประกันสังคมเรื่องอะไรต่อมีอะไรนะแล้วปรากฏว่าล่าสุดมีคลิปนี้โอ้โหว่อนในโซเชียลเลย ก็คือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
อืม ลงพื้นที่ไปช่วยหาเสียงนายกอบจ
นะ ซึ่งเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ
ถ้า
เออ
นะ
ลูกหลานเรา
ก็ลงไปช่วยหาเสียง
ค่ะ
คน
แล้วก็ไปอธิบาย
เราชอบไหม
นะ กึ่งกึ่งโต้เถียงกับชาวบ้านเนี่ย
อืม
ดังนั้นเนี่ยเอาใจใส่เขามาใจใส่
นะเรื่อง ทำไมถึงเชียร์ต่างด้าว
ดังนั้นสิ่งที่เรา
ค่ะ
นะเดี๋ยวลองไปดูคลิปนี้บางช่วงบางตอนนะฮะ
บอก คนคุยได้ไหมนั่งคุยได้ไหม
อ่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยว
จะคุยเรื่องเชียร์ต่างด้าวค่ะทุกคน
พี่รู้ใช่ไหมคนอีสานเนี่ย
ครับ
ไปทำงานเกาหลีไปทำงานไต้หวันไปทำงานอิสราเอลรู้ใช่ไหม
ใช่ ครับ
ถ้าคนของเราไปทำงานที่ไต้หวันเนี่ยแล้วถูกคนไต้หวันดูถูกถูกคนเกาหลีดูถูกเราชอบไหม
ครับครับก็ไม่ก็ไม่ชอบ
เราชอบไหมไม่ชอบเหมือนกันเราบอกว่าให้เกียรติเขา
อืม
ให้เกียรติเขา นึกออกไหมพม่ามาเมืองไทยเนี่ยเขาก็ดิ้นรนเหมือนกับที่พวกเราดิ้นรนถูกไหมพี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่
ดังนั้นสิ่งที่เราพยายามบอกเนี่ยก็คือให้เกียรติเขา ถ้าลูกหลานเราไปทำงานที่เกาหลีแล้วถูกคนเกาหลีมันเหยียบย่ำอ่ะ เราชอบไหม
ก็ไม่ชอบ
ไม่ชอบเห็นไหมดังนั้นเนี่ยเอาใจใส่เขามาใจใส่ใส่ใจเราดังนั้นสิ่งที่เราบอกก็คือปฏิบัติกับคนให้เกียรติในฐานะเจ้าบ้าน
แต่ว่าแต่ว่าครั้งหลังนี่มันกำเริบเสิบสามมัน
ให้เกียรติพวกเขา
อันธพาลมันอย่างที่เต้บอกมันใช่จริงๆเหรอครับ
อะไรนะ เรื่องอะไรพี่
ไอ้เรื่องที่ว่าพวกต่างด้าวเขาเข้ามาทำงานในนี้อ่ะพวกพม่าพวกอะไรที่ว่าทางพรรคนี้เชียร์
ใช่ ไม่เราบอกอย่างนี้อย่างที่ผมบอกเราไม่ได้เชียร์เราบอกว่า
ครับ
เราให้เกียรติในฐานะเจ้าบ้านเหมือนกับที่ลูกหลานของเราไปทำงานที่ไต้หวันไปทำงานที่เกาหลีถ้าถูกไปทำงานที่อิสราเอลใช่ไหมฮะลูกหลานของคนอีสานเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนอีสานนะไปทำงานที่นู่น
ใช่ อืม ใช่
ถ้าคนลูกหลานของเราถูกเหยียบย่ำล่ะถูกรังแกอย่างไม่เป็นธรรมล่ะเราไม่ชอบใช่ไหม
ครับ
ผมคิดว่าเหมือนกันเราพยายามเอาใจสาวเขามาใจใส่มาใส่ใจเรา
นี่แหละไอ้พวก พวกในตลาดที่ว่าพรรคนี้พวกนี้เขาเลือก
เนาะ
เยอะเลยนะก้าวไกลอย่างนี้นะแต่ว่า
ยังไงฝากพี่ชี้แจงให้ผมนิดนึง
ของเขาครับ
ได้ไหม ถ้าพี่เจอเรื่องนี้ชี้แจงให้ผมนิดนึงว่าเราเนี่ย
ก็ ครับ
เราอยากเป็นเจ้าบ้านที่ดีเราอยากเป็นเวลาเราบอกว่าเราโอบอ้อมอารีเนี่ย มันมันเป็นการกระทำไง คนที่เขาเข้ามาเนี่ยหมายความว่าอะไรก็เหมือนเราไปที่โน่นน่ะหมายความว่าชีวิตเขาดิ้นรนมากกว่าเราไอ้คนพม่านี่ต้องบอกว่ามันดิ้นรนมากแล้วมันจนใช่ป่ะมันก็ดิ้นรนในชีวิตดังนั้นเหมือนกันครับไม่ได้คิดว่าเอ่อเอ่อ
ครับ
เชื่อผมว่าเราปฏิบัติกับเขาให้ดีเหมือนอย่างที่ถ้าคนของเราไปทำงานที่ต่างประเทศ เราควรจะได้รับการปฏิบัติ
คือถ้าเขาทำตัวดีมันก็ดีอยู่แต่ไอ้พวกที่มันไม่ดีมันก็น่าเบื่อหน่าย
เหมือนกัน ใช่ เหมือนกัน ถ้าใครไม่พี่อย่าว่าแต่พม่าเลยชาติไหนมันทำไม่ดีก็ต้อง
ด้านไหนก็ทำไม่ดีก็ต้องขับมันออก
ติดคุกติดตารางเหมือนกันถูกป่ะถูกป่ะ
ครับ ใช่
ใช่ป่ะอันนี้เหมือนกันไม่มีใครบอกว่าพม่าทำไม่ดีแล้วอยู่เมืองไทยได้ไม่มี
ครับ
อันนี้อันนี้โดนใส่ใส่ร้ายแล้วนะ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะพูดให้เขาฟังครับครับผม
นะ ดังนั้นถ้าพี่นะผมว่ายกตัวอย่างง่ายๆอ่ะไอ้คนไทยที่อยู่เกาหลีเวลาโจนาย
สบายใจแล้วล่ะ
พี่คนนี้ก็ติดใจอยู่นะถ้าดูจากท่าทีแล้วเนี่ย
ค่ะ
โอ้เรา
ใช่
ก็ยังติดใจอยู่
อ่านหนังสือพิมพ์แล้ว
นะคือถ้าคุยกันอีกสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวคงมีเรื่องน้ำเต็มแก้วมา
ไปทำงานที่
พี่น้ำเต็มแก้ว
เกาหลีมันเหยียบย่ำอ่ะ
นี่นะ คือพี่เขาเนี่ยคือเจอความจริงไง
ใช่
ว่ามันกำเริบเสิบสารนะพี่เขาใช้คำนี้เมื่อกี้
เออบางส่วน ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วการไปโอ๋การไปอะไรอย่างเงี้ยมันเกินเลยหรือเปล่าแทนที่คุณธนาธรจะย้อนกลับไปดูด้วยนะ
อืม อืม
เขียนพวกเขา
การอภิปรายของสสพรรคส้มในสภานะถ้าจำได้ นะรวมไปถึงการไปหาเสียงเวลาที่มีกิจกรรมวันแรงงานอย่างเงี้ย
ค่ะ
มีแรงงานต่างด้าวแรงงานเมียนมาบางกลุ่มนะย้ำบางกลุ่มนะ
ก็มาร่วมเคลื่อนไหว
มาชูป้าย หนึ่งหนึ่งสองกากบาท มาเผือกอะไรกับเรื่องนี้มาเกี่ยวอะไรกับการทำงานในเมืองไทย หรือว่าต้องการให้กลุ่มกลุ่มนี้เป็นฐานในการเคลื่อนไหวทางการเมือง
อืม
หรือว่าเรื่องนโยบายแบบนี้ มันเป็นนโยบายที่ชาติมหาอำนาจบางชาติอยากให้ทำชาติมหาอำนาจบางชาติที่พรรคส้มเดินตามเขาต้อยๆน่ะ พูดกันตรงๆเลยนะ เพราะอะไร ท่าทีต่อแรงงานต่างด้าวเราเข้าใจนะครับ มันต้องเป็นไปตามกรณีพันธะข้อตกลงระหว่างประเทศเรื่องแรงงาน
อืม
ซึ่งกระทรวงแรงงานทำอยู่แล้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณพิพัฒน์รัชกิจประการวันก่อนเนี่ยเพิ่งให้สัมภาษณ์เลย
ค่ะ
ยืนยันให้สิทธิประโยชน์นะตาม ไอ แอล โอ กำหนด
อืม
แต่จะมาลุกล้ำอาชีพสงวนไม่ได้จะมาทำผิดกฎหมายข้อตกลงอะไรอื่นใช้ประเทศไทยเป็นเวทีเคลื่อนไหวทางการเมืองไม่ได้
อา
นะนี่นี่ที่รัฐมนตรีแรงงานพูดวันก่อนนะจะเห็นได้ว่าแตกต่างจากที่คุณธนาธรเลยท่าทีฮะ
ค่ะ
ในฐานะที่กำกับดูแลกระทรวงแรงงานเราพยายามที่จะให้สิทธิของผู้ใช้แรงงานไม่ว่าแรงงานผู้นั้นจะเป็นคนไทยหรือจะเป็นแรงงานต่างด้าวเราจะให้สิทธิเท่าเทียมกันทั้งหมดตามที่ ไอ แอล โอ เป็นผู้กำหนดเราเป็นสมาชิกอยู่ภายใต้ ไอ แอล โอ สำหรับอาชีพที่เป็นของคนไทยเราต้องสงวนให้กับคนไทยเท่านั้นสำหรับผู้ที่มาทำงานโดยคุณมาลุกล้ำอาชีพสงวนของคนไทย ผมมีความจำเป็นที่จะต้องส่งเจ้าหน้าที่ออกไปเพื่อป้องปรามและปราบปรามต้องมีการเข้าไปตรวจไปดูแลเรามีความจำเป็นต้องปฏิบัติตามกฎหมายปรับและส่งกลับไปสู่ประเทศต้นทางของคุณเองจะบอกว่าผมให้สิทธิประโยชน์กับแรงงานต่างด้าวมากกว่าแรงงานไทยเป็นไปไม่ได้ครับแรงงานไทยเรามีกฎหมายคุ้มครองอยู่แล้วว่าอะไรที่เป็นเรื่องของคนไทยนั่นคือสิทธิของคนไทยแรงงานต่างด้าวคุณไม่มีสิทธิ์คุณจะมาจากประเทศอะไรจากภูมิภาคไหนส่วนไหนสิทธิของการทำงานแต่คุณไม่มีสิทธิในทางการเมืองสิทธิทางการเมืองเราสงวนให้เฉพาะคนไทยเท่านั้นแต่ถ้าคุณจะใช้สิทธิของคุณเอาเรื่องของประเทศของคุณ มารณรงค์หรือมาทำการปลุกปั่นในประเทศไทยผมมีความจำเป็นจะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อไปดำเนินการตามกฎหมายเพราะเวทีของคุณก็คือคุณมาสามารถทำงานในประเทศไทยเท่านั้นเวทีของคุณทางเวทีทางการเมืองคุณไม่สามารถจะใช้ประเทศไทยเป็นเวทีทางการเมืองที่ไปต่อต้านประเทศของคุณประเทศไทยเราไม่ให้สิทธิตรงนั้นสำหรับคุณเด็ดขาด ในฐานะที่
อันนี้ชัดเจนฮะ
ค่ะ
รัฐมนตรีแรงงานคุณพิพัฒน์รัชกิจประการอันนี้พรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
นะแล้วถ้าเทียบกับพรรคส้ม
อืม
นะจะเห็นได้ว่าเนื้อหาสาระ ต่างกันเลย
ใช่
คนหนึ่งมุ่งอะไร
ค่ะ
อีกคนหนึ่งแก้ตัวให้ใคร
อืม
นะเพราะฉะนั้นชัดเจนครับ
ค่ะ
ประเทศไทยคนไทยเป็นเจ้าของประเทศ มีกฎหมาย มีรัฐธรรมนูญมีกติกาชัดเจน คุณจะมาเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือคุณจะมาดำเนินการอิงแอบกับพรรคการเมืองบางพรรคหวังผลประโยชน์ไม่ได้ เพราะนี่คือประเทศไทยนะ เพียงแต่ว่าพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยก็พยายามเหลือเกินไง
อืม
ที่จะขยายตลาดไปทางโน้นนะ
ค่ะ ใช่ ก็อย่าว่าแต่ประเทศไทยมีกฎหมายเลยต่างประเทศอื่นเขาก็มีกฎหมายนะ เรื่องที่แรงงานต่างด้าวนี้จะไปเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองภายในแบบนี้นะคะ
ครับ นะ